ดวงชะตามิใช่ประกาศสิทธิ์ เป็นเพียงเครื่องบอกทิศทางที่หมาย รู้ว่าเคราะห์ไม่ประมาทเคราะห์คลี่คลาย รู้ได้โชคเล่งขนขวายจะได้เอ่ย ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง chudaพยากรณ์นะคะ ในคลิปนี้นะคะก็จะเป็นคลิปที่เราจะมาพูดถึงการโคจรย้ายของตัวดาวศุกร์จะส่งผลถึงการเปลี่ยนแปลงให้กับชาวราศีกันย์หรือผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีกันย์ในเรื่องอะไรนะคะ ซึ่งตัวดาวศุกร์เองมีบทบาทความสำคัญกับเจ้าชะตา เพราะว่าเป็นดาวเจ้าเรือนในภพของความเป็นกระดุมพระ แล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนในภพของความเป็นสุภะค่ะ เมื่อดาวศุกร์มีการโคจรย้ายเปลี่ยนราศีก็จะให้ผลในเรื่องราวของนะความเป็นกระดุมพระแล้วก็ภพของความเป็นสุภะค่ะ ซึ่งในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ดาวศุกร์เองก็อยู่ในตำแหน่งของตัวดาวเสริฐนั่นก็คือดาวที่โคจรเร็วกว่าปกติค่ะ ในช่วงระหว่างวันที่ 14 พฤศจิกายน ถึงวันที่ 8 ธันวาคม ดาวศุกร์จะโคจรย้ายเข้าสู่ในราศีพิจิก เป็นภพสหัชชะของเจ้าชะตา ดาวศุกร์อยู่ในตำแหน่งของความเป็นประ ประก็คือดาวที่ไม่ค่อยมีความแน่นอน หรือไม่ค่อยมีความมั่นคงสักเท่าไหร่นะคะ แต่ก็ไม่ได้ให้ผลเสียที่รุนแรงค่ะ ในราศีพิจิกนี้เป็นภพสหัชชะของเจ้าชะตา น้ำหนักของทิศทางหรือเรียกว่าเรือนชะตาที่ดาวศุกร์จะให้ผลก่อนก็คือดาวศุกร์จะให้กำลังของความเป็นภพสุภะก่อนค่ะ สุภะโคจรเข้าสู่ในภพสหัชชะก็เรียกว่าดาวโคจรอยู่ในเรือนชะตาที่ดี อยู่ตำแหน่งของการโยกหน้าถึงตัวราศีแล้วก็ลัคนาของตัวท่าน ในช่วงระยะเวลานี้เกณฑ์การเดินทาง การเข้าสังคม การอยู่แวดล้อมกับคนหมู่มาก ก็จะให้ผลดีกับเจ้าชะตา ในช่วงระยะเวลานี้บางท่านเองก็อาจจะมีเกณฑ์ของการเดินทางไกล หรือการไปทำงานต่างถิ่นต่างที่ หรือบางท่านก็อาจจะมีเกณฑ์ของการเดินทางไปต่างประเทศที่อาจจะเกิดขึ้นได้ ซึ่งในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ดาวศุกร์เองก็โคจรร่วมกับตัวดาวพุธ ซึ่งเป็นดาวประจำตัวของท่าน เรียกว่าเป็นดาวคู่ธาตุน้ำนะคะ ก็คือดาวพุธแล้วก็ดาวศุกร์เนี้ยโคจรสถิตอยู่ในราศีธาตุน้ำนั่นก็คือราศีพิจิก ก็ให้ผลดีกับดวงชะตาของตัวท่านค่ะ ในช่วงระยะเวลานี้เจ้าชะตาเองก็จะเป็นคนที่กระตือรือร้นนะคะ ขนขวายเสาะแสวงหาช่องทางแล้วก็โอกาสต่างๆที่เข้ามาค่ะ เป็นช่วงที่ท่านเองก็อาจจะอยู่ไม่ค่อยติดที่มีงานเลี้ยงงานสังสรรค์หรืองานสังคมเกิดขึ้นได้บ่อยๆ แล้วการเดินทางก็มีเกิดขึ้นได้ในช่วงระยะเวลานี้ เพราะตัวดาวพุธที่เป็นดาวประจำตัวของท่านอยู่ในตำแหน่งของตัวดาวเสริฐ มันจะมีเกณฑ์ของการเปลี่ยนแปลงที่แบบค่อนข้างที่จะไวนะคะ ประกอบกับในช่วงระยะเวลานี้อิทธิพลของตัวดาวศุกร์เองก็ส่งกระแสส่งอิทธิพลไปถึงดาวพฤหัสที่อยู่ในราศีมีนภพของความเป็นปัตตนิ ดาวคู่นี้เรียกว่าเป็นดาวคู่ที่เกื้อหนุนกันสนับสนุนกันโดยตรงแล้ว แล้วก็อยู่ในตำแหน่งของการตีโกนถึงกัน ก็ให้พลังงานในด้านดีค่ะ ในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ท่านที่ทำธุรกิจนะคะ ในแนวของหุ้นส่วนคู่ค้าคู่สัญญา จะอยู่ในจังหวะทิศทางในด้านดีค่ะ เรียกว่า หุ้นส่วนของท่านหรือเพศตรงข้ามนะคะ หรือคนที่เข้ามาร่วมงานกันเนี่ย เขาก็จะเกื้อหนุนแล้วก็สนับสนุนเรา ใครที่กำลังมองหางานทำอยากจะปรับเปลี่ยนงาน ในช่วงระยะเวลานี้ท่านจะได้รับคำแนะนำหรือชักชวนจากเพื่อนสนิทมิตรสหายนะในเรื่องของการทำงาน เป็นช่วงที่ท่านเองจะได้ใช้ความรู้ความสามารถสติปัญญานะคะตามกำลังของตัวเองนะในการที่จะสร้างความสำเร็จหรือสร้างช่องทางแล้วก็โอกาสดีๆให้มันมีเกิดขึ้นค่ะ สิ่งหนึ่งในช่วงระยะเวลานี้เจ้าชะตาเองก็ต้องพัฒนาตัวเอง ปรับปรุงตัวเองนะคะ เปลี่ยนแปลงตัวเองด้วย เพราะว่าในช่วงระยะเวลาที่ทั้งตัวดาวพุธดาวศุกร์แล้วก็ดาวพฤหัสเขาส่งกระแสหรือทำมุมถึงกัน มันคือการแลกเปลี่ยนมันคือพลังงานดีๆที่จะมีเกิดขึ้น แต่ทั้งหมดทั้งมวลมันไม่สามารถที่จะเกิดขึ้นได้ ถ้าตัวเราเองไม่ใช่เป็นคนที่เสาะแสวงหาหรือไม่มีความเพียรพยายามนะ ในช่วงระยะเวลานี้ท่านจงใช้สิ่งนี้นะคะ ให้มันเป็นประโยชน์ เพราะทั้งตัวดาวพุธแล้วก็ตัวดาวศุกร์เนี่ยเขาทำมุมถึงตัวดาวพฤหัส หมายถึงว่าท่านเนี่ยจะได้คู่ครองคนรักหุ้นส่วนหรือเพศตรงข้าม เข้ามาทั้งเกื้อหนุนแล้วก็สนับสนุนตัวท่าน ซึ่งเป็นช่วงเวลาดีๆ ที่จะมีเกณฑ์ของการเปลี่ยนแปลงนะคะ ซึ่งชาวราศีกันและลัคนาราศีกันเอง ทิศทางของตัวการเงินก็จะเปลี่ยนแปลงด้วย เพราะอิทธิพลของตัวดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนในภพของการเงิน ก็จะให้ผลดีในช่วงของปลายๆนะก่อนที่ดาวศุกร์เขาจะโคจรย้ายเปลี่ยนราศีในช่วงของเดือนธันวาคม เพราะฉะนั้นในช่วงจังหวะนี้นะคะชาวราศีกันและลัคนาราศีกันลุกขึ้นขยับนะคะเสาะแสวงหา ช่องทางแล้วก็โอกาสนะคะ โอกาสดีๆจะอยู่นะคะเขาเรียกว่า นอกกรอบอะเราต้องคิดนอกกรอบนะคะอย่าหมกมุ่นอยู่กับตัวเองออกไปเผชิญโลกบ้างเราจะได้เห็นว่าวันนี้มันมีอะไรเกิดขึ้นแล้วมันให้ผลดีกับดวงชะตาของเรายังไงบ้าง เป็นกำลังใจให้ชาวราศีกันและลัคนาราศีกันนะคะ ซึ่งการพยากรณ์นี้เป็นการพยากรณ์ในภาพรวมของชาวราศีกันและลัคนาราศีกัน ซึ่งบางครั้งก็อาจจะตรงกับดวงชะตาของบางท่าน และบางครั้งก็อาจที่จะไม่ตรงกับดวงชะตาของอีกหลายๆท่าน จำเป็นต้องใช้วิจารณญาณในการที่จะรับฟังนะคะ ฝากกดติดตามในช่องของ Chudaพยากรณ์ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนในคลิปถัดๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ